สวัสดีครับเรียนเชิญผู้ประกอบการ และผู้รักอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้าทุกท่าน หรือผู้ที่ต้องการเริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านนี้เรียนเชิญเลยครับ เข้ามาอบรมฟรีให้กับผู้ที่สนใจด้านการทำเสื้อผ้าหรือเกี่ยวกับการสร้าง pattern ของเราสอนสร้าง pattern ในคอมพิวเตอร์การเกรดไซส์เสื้อผ้าและการวาง mark เสื้อผ้าทุกประเภท การทำ pattern อุตสาหกรรม garment พร้อมเป็นที่ปรึกษาปัญหาของคนที่ประกอบอาชีพ garment ทุกท่านที่กำลังประสบเจอปัญหาเกี่ยวกับช่าง pattern หายาก ช่าง pattern ขึ้นชิ้นงานไม่สวย คนวาง mark วางผ้าไม่ประหยัด โดนโกงผ้าจากการจ้างวาง mark หรือจ้างคนข้างนอกตัดเราช่วยท่านได้ครับด้วยโปรแกรมสร้าง pattern เกรดไซส์และวาง mark จะช่วยให้ท่านประหยัดต้นทุนในการผลิตทุกขั้นตอนเหลือกำไรอีกเยอะวางแผนการผลิตได้ตั้งแต่เริ่มต้นคำนวณต้นทุนได้ก่อนการผลิตรู้ได้เลยว่าจะใช้ผ้ากี่เมตรกี่หลาในการผลิต ทั้งหมดต้นทุนต่อตัวกี่บาททำให้ท่านควบคุมต้นทุนได้ทุกขั้นตอนการผลิต เราสอนใช้งานโปรแกรมสร้าง pattern เกรดไซส์วาง mark ให้ทุกท่านฟรีเรียนเชิญติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดได้ครับเราจะเป็นที่ปรึกษาให้ท่านทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเดียว เราพร้อมเปลี่ยนแปลงให้ท่านจากงาน pattern กระดาษอันแสนยุ่งยากและรกเต็มโรงงานมาจัดเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ ด้วยแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆอันเดียว เราสอนให้ทุกท่านสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วหรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่าๆมาเป็นระบบใหม่ หรือสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้าสร้าง pattern เสื้อผ้า หรือผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องด้านแฟชั่นทุกสาขาอาชีพที่ต้องการมีความรู้เพิ่มเติมเชิญเข้ามาเรียนรู้ งานด้านตัดเย็บเสื้อผ้าได้ครับเราสอนการใช้งานสร้าง pattern เกรดไซส์และวาง mark การใช้เครื่อง plot หรือวาด pattern พร้อมตัดกระดาษแข็งและเครื่องสแกน pattern กระดาษเข้าเป็นไฟล์งานเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งโปรแกรม 3D Fitting เสมือนการตัดเย็บจริง แต่ทุกอย่างทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่ต้องรอตัดเย็บให้เสียเวลาเห็นได้ทันทีเลยครับว่าตรงไหนหลวมตรงไหนครับสามารถแก้ไขได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลาตัดเย็บจริงเพราะทุกอย่างโปรแกรมทำเสมือนตัดเย็บ ลองใส่หุ่นให้ดูให้เห็นเหมือนตัดเย็บจริงทุกอย่าง ไม่ต้องเปลืองผ้าเสียเวลาทุกอย่าง 100% ครับ ทั้ง scale pattern ไซส์หุ่นปรับได้ทุกจุดดีกว่าคนจริงๆลองเสียอีก เพราะจะหาไซส์คนจริงๆมาให้เท่ากับหุ่นสมส่วนตามที่เราต้องการคงเป็นไปไม่ได้ แต่หุ่นเราปรับขนาดได้ตามความต้องการของเราทุกอย่าง ต้องการแก้ไขเราก็แก้ได้จนพอใจ เสร็จแล้วเราก็พล็อตงานออกมาเพื่อจะวาด pattern สู่ขั้นตอนการผลิตต่อไป เราช่วยทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับ ลดขั้นตอนอันแสนยุ่งยากและการจัดเก็บ pattern กระดาษแบบเดิมๆที่กระดาษเต็มโรงงาน สู่ยุคใหม่ทุกอย่างเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ครับ ต้องการแบบไหนเราปริ้นออกมาแค่นั้นเองครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายหมด เชิญเลยครับ ผู้ที่สนใจเริ่มต้นประกอบอาชีพด้านแฟชั่นตัดเย็บเสื้อผ้า pattern เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านเลยครับผม ฟรีสนใจติดต่อรายละเอียดมาตามไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ครับผม หรือเบอร์โทร 0874980760 add ไลน์มาเลยครับ เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านที่ประกอบอาชีพ garment เรียนเชิญเลยครับ